ซ่อมเรียบร้อย รถคันนี้เป็นซื้ออีอ่อมได้นี่ สมัยโยกาสากคุณอ่ะพากันไปออกรถเป็นซื้ออีอ่อมได้คันนี้
เวลาพอ ยายอยากมันลงเร็วๆกับเขาเวลา เวลาพอเพียงพูดนี้เขาก็ดิ ลงให้มันรุดให้
อ๋อ
ไอ้ลิงมันลงให้รุด
ครับ
แล้วก็ลง มันดังมันดังตามัน ตามันหลวมแห้ง ตามัน ตามเผา ช่วง เนี่ย
มอดจ้อย
แล้วก็เวลาอะไรมันก็พรปวด
อืม
มันไอ้เลี้ยงมันไอ้